มา ว่ากันทำไมผมถึงเริ่มตัดหญ้าในช่วงนี้นะครับ แล้วก็ การคลุมโคนจริงๆแล้วเนี่ยคุมยังไง ถึงจะได้ผลดีนะครับ แล้วก็ไม่เสี่ยงโรคนะครับ จากคลิปที่แล้วที่ผมทำเรื่องทุเรียน ปลูกยังไงทุเรียนไม่ตายนะครับมือใหม่ปลูกทุเรียนทำไมมักตายก่อนโตเนาะ จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่มีสูตรสำเร็จนะครับ ว่าทำยังไงมันสวยแล้วทำยังไง บอกง่ายๆว่ามันบ่มีดอกว่า <laughs> ทุเรียนปลูกจังไดมันสิงามนะครับ มีแต่ทำทุกอย่างให้สมบูรณ์นะครับทำทุกอย่างให้ถูกต้องนะครับ มันก็จะช่วยได้อย่างละนิดอย่างละหน่อยเนาะรวมๆกันหลายอย่างก็จะสวยขึ้นมาเองครับ คราวนี้ ผมจะพยายามลงรายละเอียดนะครับ ว่าสิ่งต่างๆนี้มันทำยังไงนะครับ แล้วก็ ให้แนวคิด เล็กๆน้อยๆเนาะครับ เรื่อง การดูแลทุเรียนเนาะครับ เอาเริ่มจากว่าทำไมผมถึงเริ่ม ตัดหญ้าช่วงนี้นะครับ ทั้งๆที่ผมบอกว่า แดดร้อนแล้วต้องคลุมโคนนะครับ พยากรณ์อากาศนี่ผมว่า เป็นที่แน่ชัดนะครับว่า ต้นเดือนหน้าฝนตกแน่นอนนะครับ แล้วส่วนผมก็เยอะด้วย <laughs> ไอ้ทุเรียนเล็กนี่10 กว่าไร่นะครับ แล้วทุเรียนใหญ่เพิ่งจะตัดเสร็จไป ผมว่ากว่าผมจะตัดเสร็จก็ฝนมาแล้วล่ะครับ ผมถึง จะเริ่มตัดหญ้าแล้วนะครับ ตัดหญ้าแล้ว สังเกตได้นะครับว่าทำไมผมถึงรีบตัด ผมอยากใส่ปุ๋ยนะครับ สภาพโอ้โห ไอใบม้วนๆหลังนี้ผมยังไม่ได้ฉีดยาอะไรมานานแล้วนะครับ แดดล้วนๆครับ ผมกระทบจากแดดล้วนๆ ไอใบเหลืองๆเนี่ยไม่ใช่ว่ามันใบเหลืองนะ มันยังอยู่ในช่วงเพสลาดนะครับ มันยังไม่เขียวแต่ว่าที่แน่ๆก็คือไม่โตแน่นอนนะครับ ใบเล็กๆอย่างนี้แหละ แต่ยังไงก็แล้วแต่ผมก็จะเลี้ยงให้เขาเขียวนะครับ จะเลี้ยงให้เขาเขียวแล้วก็จะใส่ปุ๋ย อินทรีย์เข้าไปนะครับ เพื่อรอ ฝนมาเผื่อเขาจะแตกยอดใหม่ซ้ำอีกรอบนึงนะครับ แล้วก็ จะได้ใบใหญ่ๆขึ้นมาบ้างนะครับ ในหน้าฝน ถ้าจะฝนตกแล้วค่อยไปตัดมันตัดไม่ทันนะครับ <laughs> มันจะไปขังไอ้โคลนอยู่ มันจะไป หงามันสุมโคลนแล้วมันอันตรายกับไอ้เน่าคอดินนะครับ ผมก็เลยเริ่มตัดตั้งแต่เนิ่นๆนะครับ ตัดตั้งแต่ไก่หูเลย โอ้ยกล่องกระจักเอียง คราวนี้ มาว่ากันเรื่อง การคลุมโคลนนะครับ ผมอยากพูดเรื่องการคลุมโคลนนิดนึงนะครับ สำคัญนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหน้าร้อนหรือว่าเป็นหน้าฝนหรือว่าหน้าหนาวก็ยังไงก็แล้วแต่นะครับ ไม่หน้าแล้งแล้งแดดแดดแบบนี้นะ ถ้าคลุมแบบมิดโคนนะครับ ก็ยังมีความเสี่ยงที่จะเน่าคอดินนะครับ เอาจริงๆ เพราะว่าถึงแดดจะ เผาไปรอบบริเวณก็แล้วแต่แต่ว่าถ้าเอาฟางเอาอะไรมาคุมเลยมันชื้นนะครับ มันชื้นอยู่ตรงไอ้รอบๆต้นมันผมสรุปให้เลยง่ายๆนะครับไม่ควรเอาอะไรไปใส่รอบ โคนต้นชิดโคนต้นทุเรียนนะครับไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยก็ไม่ควรใส่นะครับยาโรยก็ไม่ควรจะโรยไปชิดโคนต้นเขานะครับคุมฟาง หรือว่าไว้หญ้าก็แล้วแต่หรือว่าคลุมโคนแบบต่างๆก็แล้วแต่ไม่ควรเอาอะไรไปใส่รอบโคนต้นทุเรียนนะครับคุมก็ควรคุมแบบนี้นะครับนี่ครับผมเริ่มตัดแล้วแล้วก็เอาหญ้าเขียวๆนั่นนะ เอาคุมไว้ให้เขาเป็นปุ๋ยพืชสดนะครับแต่ว่าผมไม่ได้ คุมชิดโคนต้นนะครับมีความเสี่ยงนะครับ ผมบอกเลยว่าเสี่ยงทุกหน้าอยู่เนาะเรื่องเน่าคอดินนะครับโดยเฉพาะผมเห็นคนคุมฟางคุมไปเยอะมากเลยไอ้ความหนาของฟางประมาณเป็นฟุตนะครับ30 เซนก็มีนะครับแล้วก็มันก็ชิดกับโคนต้นทุเรียนเลยไม่ควรนะครับ เอาออกมานะครับให้มันเป็นรูปโดนัทนะครับให้มันเป็นอ้วนๆอยู่เป็นทรงพุ่มนะครับเป็นรูปโดนัทนะครับ แบบนี้พอได้นะครับพอได้อยู่ อันนี้ก็คือต่างวัดใจนะครับอยากใส่ปุ๋ยนะครับหญ้าเยอะขนาดนี้ใส่ไปทุเรียนก็คงไม่ได้กินนะครับก็เลยตัดหญ้านะครับจะใส่ปุ๋ยอินทรีย์นะครับ ใส่ปุ๋ยอินทรีย์ แล้วก็รอฝนมานะครับผมคิดว่าฝนจะมาต้นเดือนหน้าแน่นอนนะครับ ถึงพยากรณ์อากาศไม่บอกมันก็เป็นเวลาอันสมควรแล้วก็ที่จะเข้าเรื่องเริ่มฝนตกชุกนะครับ แล้วพยากรณ์อากาศยังมาซ้ำด้วยเรื่องเอลนินญานะครับ เอลนินโยกับเอลนินญาบางคนไม่รู้ผมอธิบายนิดนึงนะครับ เอลนิโยก็คือแล้งรุนแรงครับภาวะแล้งรุนแรงแดดจัดแล้งรุนแรง เอลนินญาก็คือฝนตกชุกนะครับฝนตกชุกชุกกว่าปกติ ตกกระหน่ำอาจจะมีลมแรงร่วมด้วยนะครับถ้าเกิด ก่อนหน้านี้มันร้อนพอฝนตกมันก็จะมีลมแรงนะครับเพราะว่า ตามกฎธรรมชาติแหละครับถ้าเกิดอุณหภูมิ ต่างกันเยอะใน2จุดนะครับลมมันก็จะพัดไปหากันรุนแรงขึ้นนะครับ ก็เพื่อนๆก็ระวังนะครับ ว่างๆผมจะพาถ่ายรูปรอบสวนผมสีด้านนะครับมันมีต้นไม้ใหญ่อยู่แดน รอบทั้ง4ด้านเลยนะครับ พยายามเก็บไว้แม้แต่รั้วผมก็ รั้วติดถนน <laughs> รกบรรลัยเลยตั้งใจไว้นะครับตั้งใจไว้ แต่ผมจะไปตัดลงอยู่หรอกสักหน่อยนึงมันสูงมากกันลมครับกันลม เตือน ง่ายๆนะครับเรื่องการคุมโคนนะครับคุมออกมาให้ห่างจากโคนอย่างต่ำๆ1ฟุตนะครับ30 เซนหรือว่า12 นิ้วนะครับ คุมให้เป็นรูปโดนัทแบบนี้นะครับจะมีประโยชน์เยอะครับแล้วก็ เดือนต้นเดือนหน้านี่ฝนตกแน่นอนถ้าสวนใครเยอะๆนะครับก็เริ่มตัดได้แล้วนะครับเดี๋ยวมันจะตัดไม่ทันพอฝนมาชุกๆนี้หญ้าที่ไปสุมอยู่โคนต้นเนี่ยเสี่ยงเน่าคอดินเหมือนกันนะครับ ให้เขาโดนแดดบ้างเนาะ โอเคเป็น คลิปความรู้เตือนสั้นๆนะครับเกี่ยวกับ ต้อนรับหน้าฝนที่จะมาถึงนะครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับ